สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา New Space กลับมากับ
Nous Space
New Space นะคะ รายการที่มีสาระนะคะ แล้วก็มอบกับสิ่งดีๆ ให้กับทุกคนเช่นเคยเลยใช่ไหมคะเคนค่
ค่ะ
ถูกต้องฮะ
ะ
แล้ววันนี้เรามีพิธีกรคนใหม่ครับ พิธีกรคนนี้ฮะเธอคือสาวน้อยร่างเล็กครับ
ค่ะ
ผู้มีเอวบอบบางและความสามารถเต็มเปี่ยมครับ
โอ้โห
วันนี้เธอมากับเสื้อสีเหลืองกระโปรงสีขาวกับผมพาดไปด้านขวาครับ
อ่า โอ้
พี่เบลนั่นเองครับ
เย้
สวัสดีค่ะ
ผม
ค่ะ ชื่อเบลทันชนกนิพพานนท์นะคะ ตอนนี้ก็เป็นนักศึกษาปริญญาโทอยู่ที่วิทยาลัยการจัดการมหาวิทยาลัยมหิดล สาขาการตลาดค่ะ
เย้ และนี่ก็คือคนที่มีการศึกษาที่สุดแล้วค่ะ
ค่ะ
นะคะ
เอาอย่างนี้พี่เบลมาใหม่อย่างนี้พี่เบลก็ต้องมีหัวข้อใหม่ๆมานำเสนอสิครับเนี่ย
ใช่
แน่นอนค่ะ วันนี้ก็มีสาระดีๆมานำเสนอสาระดีๆที่จะนำมาเสนอในวันนี้ก็คือ
โอ้คะ อ่า
น้องๆอาจจะเคยได้ยินในเรื่องของกระแสการกินอาหารเพื่อสุขภาพ แล้วตอนนี้ก็คือแบบฮิตมากในโลกโซเชียล
อ่า อืม
การ eat clean การกิน
อ่า
ธัญพืชนู่นนี่นั่นมากมายนะคะ
อืม
วันนี้ก็เลยพี่เบลก็พาอาจารย์มาด้วยเป็นอาจารย์ที่จะเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องการรับประทานอาหาร
อืม
อาจารย์ก็จะมาให้ความรู้แล้วก็ให้ข้อมูลที่ถูกต้องกับการรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพกับพวกเราค่ะตอนนี้นะคะ พวกเราก็อยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์อาณดีนิติธรรมยง อาจารย์ประจำสถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดล สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะอาจารย์คือกระแสเกี่ยวกับเรื่องการรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพไม่ว่าจะเป็นการ eat clean หรือว่าการกินอาหารสุขภาพต่างๆ การรับประทานอาหารสุขภาพแบบนี้เนี่ยอาจารย์มีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ
ก่อนอื่นเลยการจะรับประทานอาหารให้ดีต่อสุขภาพเนี่ยนะคะ มันก็หลักการง่ายๆมากเลยเหมือนที่เราเรียนกันมาตั้งแต่สมัยเด็กๆ ก็คือการกินอาหารให้ครบห้าหมู่ในแต่ละวัน และที่สำคัญก็คือให้ได้หลากหลายชนิดนะคะ นอกจากจะทำให้เราได้สารอาหารครบถ้วนแล้วเนี่ย ก็ยังลดความเสี่ยงต่อการที่เราจะได้สารสะ
สารสารพิษจาก
ป่วย
เอ่อสารตกค้างสะสมค่ะในร่างกาย
ตรงนั้นสำ
แล้วจริงๆแล้วการ eat clean เนี่ยที่เขาบอกว่าจะต้องรับประทานอาหารที่ผ่าน process น้อยๆเนี่ยจริงๆแล้วมันมันดีไหมคะ
ความจริงมันก็ไม่ใช่ concept อะไรที่ใหม่เลยนะคะ การ eat clean ก็เหมือนกับการที่ถ้าเรา ในสมัยก่อนเนี่ยคนอยู่กับบ้านแล้วก็ปรุงอาหารทานเองแทบทุกมื้อเนี่ยจริงๆมันก็คือหลักการของ Eat Clean นั่นเอง แนวคิดของการ Eat Clean เนี่ยก็คือทานอาหารที่ผ่านการปรุงแต่งน้อยนะคะก็แล้วก็วิธีการที่ใช้ในการปรุงอาหารเนี่ยก็อาจจะเป็นวิธีการที่ ง่ายๆอย่างเช่นการต้มการผัดการนึ่งเนี่ยหลีกเลี่ยงการทอดแล้วก็ใส่เครื่องปรุงน้อยๆวัตถุดิบที่นำมาปรุงก็ควรจะเป็นของที่มีคุณภาพสดใหม่เงี้ย เพียงแต่ว่าในระยะหลังๆเนี่ยด้วยชีวิตวิถีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปเราก็อาจจะมีเวลาในการปรุงประกอบอาหารน้อยลงไปพึ่งพา ร้านอาหารูฟาสต์ฟู้ดนะคะหรือว่าอาหารที่ผ่านกระบวนการทางอุตสาหกรรมมากขึ้นเนี่ยก็เลยทำให้
ฟาสต์ฟ ด อ่าค่ะ
มีคนบางกลุ่มที่มีความรู้สึกว่าเอ๊ะอยากจะ พยายามดึงกลับไปให้เหมือนเมื่อก่อนที่ว่าเราจะได้
ครั้งก่อนที่กินอาหารแบบเป็น clean clean natural อ่ย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช ใช่ใกล้ใกล้เคียงธรรมชาติอย่างเงี้ยค่ะอืม
อ๋อ
คือเบลเคยได้ยินมาว่ามันจะมีในเรื่องของ future food future food เนี่ย
ค่ะ
อืม
มันมันคืออะไรเหรอคะ
คืออันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุยกันเยอะเพราะว่า ปัจจุบันนี้ประชากรในโลกเนี่ยก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในขณะที่เราก็คงจะทราบว่าพื้นที่ที่จะทำการเกษตรเนี่ย
อืมใช่ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการเพาะปลูกหรือเลี้ยงสัตว์เนี่ยมันก็จำกัดลงทุกทีก็มีความกังวลว่าเอ๊ะในอนาคตเนี่ย
อืม
เราจะมีอาหารพอรับประทานไหมก็เลยมีมีนักวิชาการที่เขาก็สนใจที่จะศึกษานะคะว่าเราจะมีทางเลือกอย่างอื่นอะไรได้บ้างอย่างแรกเลยที่ที่เขาให้ความสนใจกันเยอะเหมือนกันก็คือลดการสูญเสีย
อืม
อืม
นะคะ
อ๋อ
ลดลดยังไงอะคะอาจารย์
ลดสูญเสียอะไรอะครับ
อ่าอย่างจากฟาร์มนะคะมาจนถึงที่เรารับประทานกันเนี่ยมีสถิติบอกไว้ว่าเราสูญเสียวัตถุดิบจากการเกษตรเนี่ยไปถึง
อื ม อ่า
สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
มันอาจจะสูญเสียเพราะว่าการเก็บเกี่ยวไม่ดี
อ๋อสูญเสีย
อ๋อขนส่ง
เอ่อ
ในภาพรวมใหญ่ๆเลยอืม
ใช่ เอ่อขนส่งไม่ดี
เหมือนพอมาถึงปลายทางก็ไม่สามารถที่จะนำไปบริโภคต่อได้
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างนี้ใช่ไหมคะ
หรือบางครั้งผู้บริโภคเนี่ยก็เน้นแต่ว่าจะต้องสวยงามงานดีๆจริงๆแล้วถ้าเราปรับในเรื่องของกระบวนการเนี่ยผลิตขนส่งของเราเนี่ยให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นอันนี้ก็จะลดการสูญเสียได้ส่วนหนึ่ง
อืม
และอีกส่วนหนึ่งก็คือผู้บริโภคเองเนี่ยก็ต้องมีสติเวลาบริโภคก็คือไม่กินทิ้งกินขว้างอ่ะถ้าพูดจริงๆอันแรกคือเราลดความสูญเสียอันที่สองคือเรามองหาแหล่งอาหารใหม่ๆจริงๆนะคะที่ทางตะวันตกหรือว่าแม้แต่องค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติที่เรารู้จักกันในนามของ
อ่า อ๋อค่ะ
เอฟ เอ โอ เนี่ย
อืม
ให้ความสนใจไม่น้อยเลยก็คือเรื่องการใช้แมลง
อ๋
อื
อ๋อ
เป็นแหล่งโปรตีนที่สำคัญ แมลงเนี่ยก็จะมีโปรตีนค่อนข้างสูง โปรตีนที่เป็นทางเลือกอีกอย่างหนึ่งก็คือโปรตีนที่มาจากพืช ซึ่งจริงๆปัจจุบันเนี่ยเราก็ใช้กันอยู่หลายตัวแล้ว
ค่ะ
เช่นถั่วเหลืองเนี่ย
ถั่วเหลือง
อ๋อ
ใช่ไหมคะ ก็มีโปรตีนสูง แล้วก็มาผลิตเป็นอาหารตั้งหลายอย่าง นมถั่วเหลือง
เต้าหู
เต้าหู้
้
อ๋อเหมือนแบบเวลากินเจอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
นะคะ ใช่หรือว่าอีกส่วนหนึ่งของโปรตีนที่ใช้ในการกินเจก็คือตัวกลูเตนที่มาจากข้าวสาลีนะคะ
อ๋อค่ะ
ข้าวสาลีเนี่ยมันก็มีปัญหาว่ามีประชากรของโลกจำนวนหนึ่งเนี่ยเขาแพ้
อืมแพ้กลูเตน
แพ้กลูเตน ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมในระยะหลังเนี่ยเขาก็พยายามที่จะมองหา พืชตัวอื่นที่อาจจะมีโปรตีนใกล้เคียงกับ ข้าวสาลี เขาก็เลยพยายามมองหาก็ไปศึกษาเมล็ดพืชบางอย่างที่ เขาเรียกว่าเป็น ancient grain ก็คือเป็นพืชหรือธัญพืชที่คนสมัยโบราณเนี่ย บริโภคกัน ตอนนี้กระแสที่ให้ที่มีความสนใจมากก็คือเรื่องของคีนัว
คี
นัว
คี
อ๋อเคยได้ยิน
คีนัว
คีนัวค่ะมันไม่ใช่ธัญพืชซะทีเดียว
ครับ เออ
เขาเรียกว่ามันเป็นกึ่งธัญพืช
ค่ะ
เป็น pseudo cereal
โอ
นะคะ
้
ตัวนี้มันจะมีโปรตีนใกล้เคียงกันกับข้าวสาลี แต่ไม่มีกลูเตน เพราะนอกจากที่จะให้ โปรตีนแล้วเนี่ยก็ก็ในคีนัวก็มีใยอาหารด้วยค่อนข้างสูง ก็เลยทำให้เป็นที่สนใจ ก็เลยกระแสอันนั้นเนี่ยมันก็เลยเข้ามาจนถึงที่ประเทศไทย มันก็เป็นทางเลือกอันหนึ่ง
อืม
นะคะ ก็จะทานก็ได้
อืม
แต่ว่าแน่นอนคีนัวเนี่ยมันนำเข้าราคามันก็จะต้องแพง
อืม
กว่าอาหารพื้นบ้านของเราอยู่แล้ว
แล้ว แล้วเรามีอะไรเป็นของเราเองที่ใช้แทนคีนัวได้ไหมฮะ
อืม ค่ะ จริงๆธัญพืชที่โปรตีนสูงขนาดนั้นเนี่ยเราก็อาจจะมีไม่สูงขนาดนั้น เพียงแต่ว่าเราก็มีธัญพืชหลากหลายชนิดในประเทศที่ ให้ประโยชน์นะคะ หรือมีผลดีต่อสุขภาพ ระยะหลังก็จะเห็นว่าผู้บริโภคเนี่ยก็ให้ความสนใจกับข้าวที่มีสีกันเยอะ นอกจากข้าวกล้องมีข้าวหอมนิล
หอมนินเออค่ะ
ข้าวสังหยดไรซ์เบอร์รี่อะไรเงี้ยใช่ไหมคะ
มีข้าวออกมาเยอะหลายสีมากเลยค่ะอาจารย์
ที่เป็นตัวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยถึงแม้ว่าจะมีโปรตีนไม่สูงเท่าอย่างคีนัวหรือว่าข้าวสาลีเนี่ย
ค่ะ
แต่เขาก็มีสารอื่นที่ให้ประโยชน์ต่อร่างกาย เช่นพวกสารต้านอนุมูลอิสระ สารแอนโทไซยานิน ซึ่งเป็น
อืม
สาร antioxidant อย่างดี กาบาด้วยนะคะ
อืม
ที่บำรุงสมอง มีวิตามินอีกหลายตัวเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เมล็ดพืชของเราที่อาจจะมีที่มีโปรตีนสูงที่เราก็ทานกันอยู่แล้วก็พวกถั่วเมล็ดแห้งต่างๆ
อืม
พวกถั่วเหลือง ถั่วแดงนะคะแม้แต่ลูกเดือยเงี้ยก็ก็ให้ประโยชน์ได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ อย่างที่อาจารย์พูดไปก็คือมีทั้งเอ่อถั่วเหลืองถั่วแดงถั่วดำมีลูกเดือยมีธัญพืชหลากหลายมากทีนี้เราจะเคยได้ยินเมล็ดเมล็ดอะไรนะคะ
เมล็ดเจีย
อาจารย์คะในส่วนของเมล็ดเจียตรงนี้ค่ะอาจารย์คือเป็นยังไงอะคะ
ค่ะ จริงๆเจียก็คล้ายๆกันกับกับคีนัวก็คือเป็น ancient grain ที่เขาเรียก ancient grain เหมือนกัน ก็มาจากทางแถบอเมริกาใต้เช่นเดียวกัน แล้วก็ให้ใยอาหารค่อนข้างสูงนะคะ แต่เจียเนี่ยจะมีเมล็ดหรือพืชตระกูลที่ใกล้เคียงกันที่ในแถบบ้านเรามีก็เช่นอย่างพวกเม็ดแมงลัก ถ้าเราเอาเมล็ดเจียไปแช่น้ำเนี่ยมันก็จะดูพองๆ คล้ายๆกับแมงลักเหมือนกันค่ะ
แต่ทางด้านสารอาหารมันเหมือนกันไหมครับ
ก็ใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกัน
นะคะอืม
แต่มันก็ไม่ใช่ว่าเราจะกินเมล็ดเจียอย่างเดียวหรือควินัวอย่างเดียวแล้วเราจะมีสุขภาพที่ดีใช่ไหมคะ
ยังไงก็ต้อง รับประทานให้หลากหลาย
สุดท้ายแล้วค่ะอาจารย์ไว้ว่า
ค่ะ
ในการพูดคุยตรงนี้อยากให้อาจารย์ฝากถึงเอ่อเพื่อนๆที่ดูอยู่หน่อยว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยการบริโภคอาหารที่ดี หรือว่าการเลือกอาหารที่ดีเนี่ยควรจะเป็นยังไงอะคะอาจารย์
การรับประทานอาหารให้ดีต่อสุขภาพเนี่ยก็คงไม่หนีความรู้พื้นฐานเดิมก็คือเรื่องของอาหารห้าหมู่นะคะ นอกจากอาหารแล้วเนี่ยแน่นอนว่าการออกกำลังกายหรือว่าการทำจิตใจให้แจ่มใสมันก็ช่วยให้ เสริมสุขภาพเราไปด้วย
เรียกว่าให้ดูแลสุขภาพจากข้างในเพื่อออกมาภายนอก You are what you eat อ่ะเออ
เพื่อนหล่อเลย เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้เรียกว่าข้อมูลเต็มๆ แน่น ๆ แบบนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากนะคะ ที่วันนี้มาให้ข้อมูลกับพวกเรานะคะ ขอบคุณมากนะคะ
แล้ววันนี้เราสามคนออกมาเที่ยวกันอีกแล้วค่ะ
เย้วันนี้นะคะพวกเราทั้ง สาม คนอยู่ที่ตลาดชุมทางสยามยิปซีค่ะ
ถึงแม้จะดึกแล้ว
เราก็
ยังดูคลึกครื้นสดใสกันอยู่เลย
ตลาดที่เนี่ยเขาเปิดกันตอนเย็นช่วงกลางคืนนั่นเอง
อ่าฮะ
นอกจากจะเปิดตอนเย็นแล้วนะคะ เอกลักษณ์ที่สำคัญเลยคือเขาเป็นตลาดแนวคลาสสิก
ยังไงครับคลาสสิก
คลาสสิกแบบแนววินเทจวินเทจตามชื่อเขาเลยอะตลาดยิปซีอย่างงี้
ใช่ดูแบบยิปซียิปโซยิปซ่า
โอ้โห
นอกจากนั้นนะคะยังเป็นตลาดที่ยาวมากระยะทาง เริ่มต้นที่ บี ที เอส สถานีบางซ่อนค่ะเดินทางง่ายๆนะคะ แต่ว่าที่นี่เนี่ยยาวถึง หนึ่งจุดหก กิโลเมตร
ไกลมากเรียก
เรียกได้ว่าเดินปุ๊บผอมเลย
ผอมเลย
ถ้าเกิดเดินอย่างเดียวอะผอม แต่ว่าเชื่อว่าไม่ได้เดินอย่างเดียวแน่นอน เพราะว่าของล่อตาล่อใจนี่เยอะ
ขึ้นชื่อว่าตลาดนัดต้องมีของกินแน่นอน
แน่นอน
ถูกต้องเลยค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นที่เราจะเข้าไปเดินเนี่ยไปรู้จักกับเจ้าของตลาดก่อนดีกว่า อยากรู้ว่าแบบมีที่มาที่ไปยังไง
ใช่แล้ว
ถ้าพร้อมแล้วเรา
ไปกันเลย
ข้างในกัน
เลยดีกว่าครับ
ไปเลย และตอนนี้นะคะเราอยู่กับผู้ก่อตั้งตลาดชุมทางสยามยิปซีค่ะ คุณชัชวาลคงอุดมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกว่าคุณชัดละกันนะคะ
อะไรทำให้ตัดสินใจหรือว่าอะไรเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างตลาดตรงนี้ขึ้นมา
เมื่อก่อนตรงตลาดนี่เป็นตลาดที่เราทำให้คนขายฟรีคนจนขายฟรี
ครับผม
เก็บเขาสิบบาทแค่สิบห้าบาทนะครับเพราะเพราะเขาโดนไล่จากฝั่งนู้นมาเมื่อตอนนั้นปีสามสิบ
ครับ
แต่แต่พวกนี้เขาจะขายมามาแล้วประมาณแปดสิบ แปดสิบปี
แปดสิบปี
ครับแล้วพอดีมีกลุ่มในทุนเห็นว่าถ้ามาเช่าเช่าพื้นที่ตรงที่เขาขายกันเนี่ยแล้วก็ก่อสร้างตลาดมันเนี่ยก็จะเซ้งได้เลย เซ้งแถมทีนี้ก็มีการต่อต้านพอต่อต้านเขาก็เลยยกขบวนไปบ้านผมกัน ครับไปกันร้อยกว่าคนไอ้ตรงที่ร้านกาแฟเมื่อกี้ที่นั่งเป็นบ่อถมบ่อลึกสามเมตรแล้วก็เทคอนกรีตเสริมเหล็กเป็นเนี่ยเนี่ยตรงนี้เป็นบ่อตลอดนะฮะ
อ๋อ
ครับไปถึงนู่นนะพระรามหก ครับเป็นสองประมาณสองกิโลนะครับ เสร็จแล้วก็ให้ให้ผู้ค้าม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 าขายที่นี่ผมบอกเอง
หาที่ค้าขายให้ใหม่เลย
ครับนะฮะสมัยนั้นก็สงสารเขาก็เลยให้เขามาขายแล้วเก็บเขาสิบบาทเขาก็เลยให้ผมสิบห้าบาททีนี้ก็มีกลุ่มหนึ่งมีชื่อคุณเสกคุณออสคุณชีวาเนี่ยเขาก็บอกเขาก็เห็นว่าที่พื้นที่มันเหลือนะเขาบอกเขาอยากจะทำตลาดเป็นวินเทจ นะครับเขาเขาอยากจะมาทำแต่เขาไม่มีทุน เขาขอให้ให้ผมช่วยลงทุนให้
ให้สนับสนุนให้เขาหน่อย
ครับก็เลยลงทุนไปประมาณร้อยร้อยล้าน เสร็จแล้วเขาก็จะเอาตลาดพวกเรียกวินเทจเข้ามา
แต่ว่าคอนเซ็ปต์ของตลาดก็คือเป็นตลาดสไตล์วินเทจ
อย่างนี้ไงครับพอเป็นเป็นวินเทจเนี่ยเราก็เห็นว่าเด็กๆเนี่ยมาเดินกันเยอะนะครับ
ครับผม
ข้างหน้านี่ก็คุยเป็นวินเทจข้างหลังเนี่ย ที่เป็นมันเป็นคลองอยู่นะเราก็เลยปูปูเพจแล้วให้คนเอาพวกแฟชั่นมาขาย ครับมันจะได้ผสมผสานกันข้างหน้าก็ยังเป็นวินเทจอยู่แล้วตอนนี้ผมก็ให้คนที่พิการทางสายตา ให้เข้ามาเปิดการแสดง
I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a big, big thing if you leave me, but I
ตลาดแห่งนี้เนี่ยใช้เวลาในการสร้างนานเท่าไหร่คะ
ตรงนี้ประมาณสักแปดเดือนครับ
แปด
แปดเดือนโหเร็วมาก
เร็ว
แล้วก็จะรวบรวมแม่ค้าพ่อค้าได้มากขนาดนี้เนี่ยคือใช้เวลาเท่าในแปดเดือนเลยใช่ไหมครับ
ก็ต้องให้เครดิตทั้งสามคนนะฮะเขาเขาเป็นคนรู้จัก
อ๋อช่วยกันติดต่อ
เพราะว่าเขาเป็นคนมามาแนะนำว่าเขาเราควรทำอย่างนี้นะครับเขาก็มีกลุ่มของเขาแต่ให้เราลงทุนให้นะครับ
ครับ
ก็มันก็สนุกดีครับทำให้เราได้ได้เรียนรู้
อ่า
สุดท้ายอยากให้คุณชัดฝากถึงคนที่อยากมาเที่ยวตลาดที่นี่หน่อยค่ะว่าเปิดวันไหนเวลาไหนบ้างค่ะ
เราเปิดตอนนี้เปิดตั้งแต่พุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
ครับผมมีเวลาไหนบ้างครับ
วันตอนตอนนี้เรายังเปิดตอนเย็นอยู่
ตั้งแต่ตอนเย็นตี
ห้าโมงเย็น
ใช่ไหมครับ
ห้าโมงเย็นถึงประมาณเที่ยงคืน
ถึง ครับเที่ยงคืน
ค่ะก็สำหรับคนที่สนใจนะคะอยากจะมาเที่ยวที่ตลาดชุมทางสยามยิปซีนะคะก็มาเจอกันได้ที่นี่นะคะนี่ต้องขอขอบคุณคุณชัดมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ
เพื่อนๆ คะวันนี้นะคะฮูดามีเรื่องเกี่ยวกับพฤติกรรมของคนในยุคดิจิทัลจะมาเล่าให้ฟัง
ยุคดิจิทัลนี่ผ่านมากี่ปีแล้วฮะ
ช่วงนี้แหละค่ะแหมนี่คุณมาจากโลกอนาคตหรือเปล่า
บิน time machine มาเลยเนี่ย
โดราเอมอนคือยุคดิจิทัลนี้นะคะก็คือ digital age นะคะภาษา digital age อุ้ยน้ำลาย เราเห็นสังเกตไหมว่าต้องออนไลน์แล้วแบบตื่นขึ้นมาออกจากเตียงไปทำกิจกรรมข้างนอกกลับเข้าบ้านทุกอย่างเป็นดิจิทัลหมดเลย
ต้องมีอัพ Facebook อัพโซเชียลกันไป
ใช่มันส่งผลให้พฤติกรรมของคนเราทุกวันนี้เปลี่ยนแปลงไปเพราะว่ามันมีเป็นยุคออนไลน์ยุคดิจิทัลนั่นเองอย่างพฤติกรรมข้อแรกเลยนะคะที่เราสังเกตได้ค่ะคนทุกวันนี้ค่ะต้องการที่จะรวยลัด
อ๋อเหมือนอยากอยากรวยเร็วอยากมีเงินเยอะๆ
ใช่แล้ว ทำอะไรก็ต้องแบบเอ้ยต้องได้มาเร็วๆอย่างเงี้ยเราจะสังเกตได้ว่าคน Gen Y ในก็คือคน
ค่ะยุค
รุ่นพวกเรานี่แหละใช่แต่นิยมทำธุรกิจขึ้นมาใช่
อยากมีของ
เหมือนเป็นนายของตัวเองอะไรอย่างนี้เราสังเกตนะเพื่อนๆเราที่เรียนด้วยกันอย่างเงี้ยก็มีหลายคนมากเลยที่เล่นหุ้นกันอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเป็นเรื่องปกติไปแล้ว
แต่ว่าการรวยรัดแบบนี้มันก็ก็มาพร้อมกับความเสี่ยงเหมือนกันยิ่งโอกาสจะรวยได้เร็วมากเท่าไหร่ความเสี่ยงก็ยิ่งสูงตามมาเช่นกัน
มันก็จะตามไปด้วยกันเลย
ก่อนทำอะไรเราก็ต้องศึกษาข้อมูลก่อนด้วย
อันนี้เป็นหนึ่งอย่างที่พฤติกรรมของคนเราได้เปลี่ยนไปนะคะส่วนอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของแบบงามภายนอก
แบบนี้ใช่ไหมคะ
แย่งอ่ะแย่งอ่ะงามแย่ง
ดีแล้วดีแล้วดีแล้วพอพอเวอะงามภายใน
จนไม่มีออกมาให้เห็นภายนอก
จริงๆมันมันเหมือนเป็นค่านิยมของวัยรุ่นที่แบบผิดๆเนอะว่าแบบ โอเคต้องแบบขาวสูงผอม
สวยต้องเน็ตไอดอล
หน้าเรียว
เพราะเดี๋ยวนี้โลกออนไลน์เนี่ยคือแบบความสวยข้างนอกอ่ะมันมองเห็นใช่ป่ะแล้วก็แชร์ใช่ไหม
คนแสดงออกมาให้เห็น
ใช่
เพราะมันทำเพื่อให้คนอื่นมายอมรับเราอ่ะแต่จริงๆแล้วทุกคนสวยหรือว่ามีความงามเป็นของตัวเองอยู่แล้วอ่ะ
ใช่อีกอย่างนึงอันนี้เวเป็นหรือเปล่าก็คือคนเราเดี๋ยวนี้จะไม่ค่อยพึ่งพาคนรอบข้าง จะเริ่มเป็นตัวของตัวเองเป็นแบบ independent อ่ะฉันสามารถหาข้อมูลได้เองไม่จำเป็นต้องไปถามพ่อถามแม่แล้วเดี๋ยวนี้เด็กสมัยนี้พึ่ง Google มากกว่าอีก
เข้า Google เลยจริงๆแหละเราไม่ค่อยคุยกับคนรอบตัวเริ่มไปแบบ พันทิปอ่าโพสต์ปัญหาของเราในพันทิปแล้วดูสิว่าคนในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขามีความ
อ่า
ใช่
คิดเห็นยังไง
ถูกต้องเลยค่ะ หรือว่าอย่างเช่นเราใช้พวกมือถือใช้พวกสมาร์ทโฟนอย่างเงี้ยแทนที่เราจะเอ่อถามว่าเออถ้าขับรถไปตรงนี้ไปยังไงไม่คุยกับเพื่อนอ่ะเราพึ่งแอปอะไรอย่างงี้
อ่า เปิดแมป
อืม
อืม
แต่ซึ่งบางทีมันก็โอเคนะในในบางมุมที่ว่าดิจิตอลมันเข้ามามีส่วนร่วมทำให้ชีวิตเราง่าย
ซึ่งมันก็ ความสะดวกความง่ายใช่
ใช่ ความง่ายมันก็ส่วนหนึ่งใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเกิดเรามองดีๆใช่ไหมการที่เราไม่ได้พึ่งพาการปรึกษาตัวต่อตัวแต่เราไปพึ่งพาอินเทอร์เน็ตมากกว่ามันก็มีทั้งข้อดีทั้งข้อเสียใช่ปะอย่างหนึ่งที่เราอาจจะมองข้ามไปไว้คิดว่าอาจจะเป็นเรื่องของถ้าเราไปปรึกษาเป็นคนต่อคนเราอาจจะได้ประสบการณ์ของคนคนนั้นอะเพิ่มขึ้นมาด้วยปะ
ใช่ ใช่ มันอาจจะเป็นอีกมุมมองหนึ่งและพฤติกรรมมันถัดไปค่ะก็คือคนเราสมัยเนี้ยจะไม่ค่อยผูกมัดละ
เออที่อินเทอร์เน็ตมันให้ไม่ได้ ค่ะ
อืม
อืม one night stand เหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยไม่ใช่เดี๋ยวอย่างนั้นเลยเหรอ
โอ้ ย พกไป
เอาไม่ใช่เหรอ
อย่างนั้นเลยเหรอ
ก็พูดไปเรื่อย
แหมไม่ผูกมัดนะที่นี้หมายถึงว่าเกี่ยวกับชีวิตหน้าที่การงานทั่วไปของเราไม่มีความผูกมัดแล้วคนสมัยนี้อาจจะนิยมที่จะไม่ทำงานประจำ
อืม อ่าอ๋อ อืม
อ่าอาจจะไปเป็นแบบเป็นฟรีแลนซ์ไปทำงานแบบรักอิสระใช่
ทำงานที่อิสระ อ
อ่าเป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเอง
ื ม อ่
อ่าอย่าง
อ่าเป็น
า
นี้
นายตัวเอง
หรือว่าเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่าการไม่ผูกมัดในความหมายก็คือแบบว่าไม่ได้ strict อยู่กับเรื่องราวเดิมๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะชอบออกไปหาเออประสบการณ์ใหม่ๆ
สถานที่เดิมๆเหมือนเอามาเพื่อ adapt กับการใช้ชีวิตการทำงานเพราะเดี๋ยวนี้ทุกคนแบบบางคนออกไปเที่ยวอย่างเงี้ยอ
อื ม
อืม
อกไปหาประสบการณ์ออกไปหา inspiration ก็แบบโพสต์นู่นโพสต์นี่เป็น
อ่า
inspiration วนไปใช่
ซึ่งก็โยงไปเรื่องเดิมนั่นแหละก็คือเพราะว่ามันเป็นแบบยุคออนไลน์แล้วไงคือแบบเราจะทำอะไรที่ไหนก็ได้อะมันไม่จำเป็นต้องมานั่งที่เดิมอยู่ที่เดิมอะไรอย่างนี้ต่อไป
คือเหมือนงานไม่จำเป็นต้องเข้าไปนั่งทำในสำนักงาน
แบบไม่ผูกมัดแบบอื่นมากกว่า
อืมใช่เพราะว่าเดี๋ยวนี้อะไรก็อ๋ออะไรก็ดิจิตอลทำงานที่ไหนก็ได้ด้วยอย่างเงี้ยเอ้ยฟรีๆดีกว่า
เป็นการไม่ผูกมัดทางการใช้ชีวิต
ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือเพราะว่าทุกอย่างออนไลน์ทุกอย่างเป็นดิจิตอลใช่ไหมคะข้อมูลหาง่ายทุกอย่างก็แบบเปิดเผยไม่มีอะไรปิดบัง
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าสมมติว่าเบลกับเราเนี้ยไปดูแบบก่อนที่จะไปดูหนังสักเรื่องหนึ่งอย่างเงี้ยเราแบบเอ้ยดู
อ่า
trailer ดู teaser อย่างเดียวอย่างเงี้ย
อืม
ไม่พอหรอกไปอ่านไปอ่านรีวิวคนที่เคยดูมาก่อนอะไรอย่างงี้เออ
ใช่ อ่านรีวิว ว่ามันเป็นยังไงบ้างหนังเรื่องนี้น่าไปดู
ใช่
อืม
ไหม
คือ
อืม
ค่ะ
เราอาจจะสังเกตได้ว่าคนเราอ่ะจะเหมือนพึ่งการรีวิวคือแบบข้อมูลที่มันเปิดเผยอ่ะ
ค่ะ อ่าคนเราเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเอ่อเรียกว่าชอบทางด้านความคิดเห็นกับคนอื่นมากกว่าอย่างนี้ใช่ไหมหลายๆทางเป็นรีวิว
ใช่ อาจจะมีอะไรที่สามารถ relate กันได้อะไรอย่างนี้
เพราะว่าปกติบริษัทก็จะผลิต
อืม
โฆษณาออกมาเพื่อตอบสนองความต้องการของตัว
อืม
product ว่าแบบ present ว่ามันดียังไงอยู่แล้วมันไม่แบบ
ใช่ แต่บางทีเออถ้าสมมติว่าพูดถึงครีมผิวอะไรอย่าง
อืม
ใครจะออกมาบอกว่าเอ้ยครีมตัวนี้ไม่ดีนะอย่า
เงี้ย เออ
อ่
ซื้อ
ไม่เหมาะกับคนผิวมันหรือ
า
เออ
เปล่าอย่างเงี้ยเออก็ไม่รู้ใช่ไหมคะ
เอาด้านความรู้สึกใช่ไหมอ๋อ
ใช่
อืมซึ่งที่เราพูดพูดกันมาเมื่อกี้ใช่ไหมคะก็สามารถที่จะลิงก์ไปอีกหัวข้อหนึ่งก็คือเรื่องวัฒนธรรมเดียวกันค่ะ
อืม
อืม
ทุกวันนี้ถ้าเราสังเกตกันใช่ไหมคะทุกคนทั่วทุกมุมโลกเลยตั้งแต่ทาง West
อ่า
คือแบบอเมริกาอะไรเงี้ยจนถึง East
อ่าตะวันตก ตะวันออก
อ่า
อ่าก็จะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตแฟชั่นอะไรเงี้ยเริ่มคล้ายกัน
เริ่มใกล้เคียง
อ่
มากใช่เพ
กันอืม
า
ราะว่านี่มันยุคที่แบบออนไลน์อะไรก็แชร์ไปถึงกันได้
ทุกคนถึงทุกคนถึง
เห็นชัดๆก็แบบเรื่องการแต่งตัวอะไรอย่างงี้ใช่
อืม
อ่า
ใช่การแต่ง
ไหมคะ
แฟชั่น
อ่า
ตัวแต่ง
อืม
อันนี้มามาไวมาก
หน้าอะไรอย่างนี้นะคะ
อืม
เป็นกระแสหลักที่เป็นไปพร้อมกันทั่วทั้งโลก
เพราะว่าออนไลน์มันถึงกันหมดแล้วทำให้มีทุกคนนะทุกที่มีวัฒนธรรมที่ใกล้เคียงกัน
อืม
ค่ะ
ใช่
อื
แล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะที่เราสังเกตได้นะคะ คือคนสมัยเนี้ยจะเริ่มมีมาตรฐานที่สูงขึ้น
อืม อ๋อ
ยังไงครับเอ้
เพื่อ
เดี๋ยวนะ
ยอันนี้เขย่งสูงไม่ใช่
อันนี้ความสูงล้วนๆเลย
คือเราเอ่อเรายอมที่จะจ่ายเพื่อได้แลกกับบริการที่ดีขึ้น
ไม่ใช่เป็นมาตรฐานสูงขึ้นอ่า อ๋อ
เหมือนกับยอมใช้เงินเยอะขึ้น
ดีมากขึ้น
เหมือนเวเองเราจะสังเกตได้ว่า ร้านอาหารอย่างเช่นร้านอาหารเราเห็นได้แบบชัดเจนมากเลยร้านอาหารจริงๆแล้วทานอะไรก็อิ่มเหมือนกันใช่ไหมอาจจะอร่อยแตกต่างกันนิดหน่อยแต่ว่าเหมือนเวเองเวจะเป็นคนที่แบบยอมสักนิดนึงอ่ะเพื่อให้เรารู้สึกว่าได้รับมาตรการแบบบริการใช่บีริการที่เรารู้สึกว่าเป็นคนพิเศษอ่ะ
อืม อืม บริการที่ด อืม แล้วก็อย่างสุดท้ายเลยค่ะ คนเราเดี๋ยวนี้
อืม
จะคาดหวังว่าเราซื้อน้อยแต่เราจะได้เยอะ
อ่า
อันนี้ example ตัวอย่างนะคะ
ค่ะ
ก็คืออย่างเช่นพวก product อย่างสมาร์ทโฟนอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เราซื้อแค่เครื่องเดียวใช่ไหมคะแต่ทุกอย่างทำได้ทุกอย่างเลยทำอะไรได้บ้างถ่ายรูป
เอาโทรโทรศัพท์ก่อนเลยโทรเข้าโทร
อินเทอร์เน็ต
เออ
ออกส่ง message ดู
ดูหนัง
แอป
หนัง
หนังฟังเพลงใช่
มีไลน์แอปพลิเคชัน
ใช่
อีหยา
มีแอปต่างๆ นานาอย่างเงี้ย เราซื้อแค่เครื่องเดียวแต่ทำนู่นทำนี่ได้เยอะมาก
อืม อืม
อันนี้ก็คือเหมือนกับเป็นการคาดหวังของคนเราที่เพิ่มมากขึ้น
ว่าเรา จ่ายปึ้งเดียวแต่เราต้องการเยอะ
ทั้งหมด all in one อย่าง
ได้ครบ
ๆของเรากลับมา
นี้เหรอ
ค่ะไงก็วันนี้ขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะ จาก โอ เค เอ็ม ดี นะคะ ที่ทำให้เรารู้จักถึงพฤติกรรมของคนในยุคดิจิทัลค่ะ
อืม
แล้วเราก็ได้เห็นแล้วนะว่าเทรนด์หรือว่าพฤติกรรมของคนเราในยุคนี้เป็นยังไงเ
อืม
อืม
ออเราจะใช้เราจะปรับตัวยังไงอยู่กับมันเพราะว่าไม่ว่าอะไรก็ตามครับมันมีทั้งด้านดีและด้านไม่ดี
ใช
อืม
อ่าเราอยู่ที่ว่าเราเลือกใช้ด้านไหนของมันอยู่นั่นเองครับผม
่
อืมใช่แล้วค่ะและถ้าเกิดว่าทุกๆคนเนี่ยนะคะอยากติดตามอัปเดตเรื่องราวที่น่าสนใจแบบนี้นะคะพบกับพวกเราได้ในรายการ Nous Space
New Space
แล้วก็อย่าลืมติดตามกันได้นะคะทาง Facebook Fanpage ของ Nous Space นะคะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย